หาที่นั่งให้เรียบร้อย เพื่อจะไม่ต้องกังวลในการนั่ง ปรับปรุงกายของเรา ให้เรียบร้อย เพื่อจะไม่กังวล ในกายของเรา เพื่อเราจะได้สำรวมใจ ปฏิบัติอยู่ที่ใจอย่างเดียว การสำรวมใจ มีประโยชน์มาก เพราะใจเมื่อสำรวมดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ นำความเจริญมาให้ นำความรู้ตัว สิ่งไหนที่ ไม่ดีเราก็จะได้ละ สิ่งไหนที่ดี เราก็จะได้บำเพ็ญ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ใจของเรา ถ้าหากอบรมดีแล้วย่อมมีประโยชน์อย่างนี้ ให้เราทั้งหลายพยายาม อบรมจิตใจของเรา ให้มีเกาะให้มีที่พึ่ง เราได้อะไรเล่ามาเป็นเกาะ เพราะ ท่านอุปมาว่าเราเกิดมา เปรียบเหมือน อยู่ในห้วงน้ำมหาสมุทร ถ้าเราไม่มีที่พึ่ง ไม่มีเกาะไม่มีที่อาศัยแล้ว ความปลอดภัย หาได้ยาก ยากที่จะปลอดภัย เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา หลังจากพระองค์ปลงสังขารหรือปลงมายุสังขาร จะดับยังอีกสามเดือนจะดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน พระองค์ทรงแสดงธรรมแก่ พุทธบริษัท หนักแน่นไปใน ทาง ให้สร้าง อบรมหาที่พึ่งทางจิตใจ เป็นส่วนใหญ่ ท่านว่าให้มีเกาะมีที่พึ่ง เพราะฉะนั้น ท่านแสดงว่าที่พึ่งอย่างอื่นไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ พระองค์ไม่ได้ชี้ที่อื่นว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ แต่เราไม่เข้าใจ เลยไม่พยายามระลึก ที่พึ่งของเราเอง ไประลึกนึกหาแต่สิ่งภายนอก นึกหาแต่วัตถุนึกหาแต่สิ่งอื่น ถ้าที่พึ่งทางใจไม่มีแล้ว ทางอื่นที่ไหนเราจะพึ่งได้ สมมติว่าใจไม่ดี ทุกอย่างก็ไม่ดีไปด้วย ใจไม่มีสติ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ทุกอย่างก็ไม่มีประโยชน์ ที่เราทั้งหลายอยู่ในโลกได้ความสุขทุกอย่างได้มีประโยชน์เพราะจิตใจของเรารู้จัก เพราะจิตใจของเรามีสติมีปัญญาดี เราจึงสามารถ จะ ได้รับความสุขจากของที่มีอยู่ บางคนเกิดมาบ้าใบเสียจริตผิดมนุษย์ไม่สมประกอบ ถึงจะไปเกิดในตระกูลเศรษฐีจะมีความหมายอะไร มีประโยชน์อะไร เมื่อจิตใจใช้การใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่พึ่งทางใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ให้ภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อได้ที่พึ่งทางใจ ทางใจไม่ต้องการวัตถุอย่างอื่นมาก เพียงแต่เราทั้งหลายมีสติเข้าไปช่วยรักษาระลึก สร้างความดี ให้บังเกิดมีขึ้นในจิตใจเรียกว่าภาวนา เราก็ย่อมได้ที่พึ่ง วันนี้เราทำที่พึ่งใส่จิตใจของเราระลึกพุทโธพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้ตื่น เราทั้งหลายพึ่งตื่น อย่าพึ่งหลับ บุคคลเช่นใดเรียกว่าคนหลับ บุคคลเช่นใดเรียกว่าคนตื่น ทีนี้เราลองนึกดูความหลับเป็นอย่างไร บุคคลที่มีความหลับนั่นไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ถ้ามีภัยเกิดขึ้น ไม่รู้เนื้อรู้ตัวรู้อะไรเลย ใครจะทำอะไรก็ได้ มีข้าวของมีเงินทองมีวัตถุอะไรเมื่อหลับแล้ว ใครจะเอาไปก็ได้ จะทำอย่างไรก็ได้ เพราะหลับ ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมีภัยอยู่รอบด้าน เพราะฉะนั้นคนนอนหลับจึงมี สร้างทำห้องขึ้นมีลูกมีกุญแจ ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย ไม่ให้คนไปทำอะไรได้ ส่วนคนตื่น เมื่อเราตื่นขึ้นมา ใครจะมาเอาอะไรเราก็รู้อะไรอยู่ตรงไหนเราก็รู้ ตรงไหนไม่สะอาดเราก็ทำความสะอาด ตรงไหนไม่ดีเราก็ทำให้ดี สิ่งไหนที่ดีแล้วเราก็เก็บไว้ดีรักษาไว้ให้ดี นี่ลักษณะของคนตื่น รู้จักเลือกนั่งในสิ่งที่ดีนอนในที่ดีรู้จักเดินทางที่ดี ส่วนความหลับ ช่วยตัวเองไม่ได้ ฉันใดก็ดี บุคคลผู้ประมาทชื่อว่าเป็นผู้หลับ ประมาทในวัยเพราะไม่รู้ตัว เราเกิดมาแล้วนึกว่าเราเป็นเด็กเป็นหนุ่มอยู่อย่างนั้น ความไม่รู้ตัวนี้เองชื่อว่าเป็นผู้หลับ เลยปล่อยมัวเมาเพลิดเพลินในวัยของตัวเองไม่ศึกษาหาความรู้ให้มีกำลังในทางจิตใจมีวิชาความรู้ หรือไม่รีบเร่งขวนขวายเมื่อมีกำลังวังชาอยู่ได้ความรู้แล้วไม่ใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์ มัวเมาเที่ยวเล่นเพลิดเพลินตามอารมณ์ต่างๆบุคคลเช่นนี้ไม่รู้ตัวว่า เรามัวเพลิดเพลินมัวเมาอยู่อย่างนั้น เราชื่อว่าเราไม่รักษาตัวของตัวเอง ไม่รักษาทรัพย์ไม่เสาะแสวงหาทรัพย์เพื่อจะเป็นที่พึ่ง ชีวิตในภายภาคข้างหน้า เวลาความจำเป็นถูกร้อนขึ้นมาแล้วพึ่งตัวเองไม่ได้เพราะไม่ได้ ทำประโยชน์ไว้มัวเมาแต่เที่ยวมัวเมาแต่เล่นมัวเมาแต่สนุกเพลิดเพลินชื่อว่าเหมือนกับบุคคลหลับ ไม่ได้ช่วยตัวเอง ไม่ได้สร้างหลักสร้างฐานใส่ตัวของตัวเอง พึ่งคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นี่ชื่อว่าเป็นคนประมาทเหมือนกับคนหลับไม่ได้ช่วยตัวเองฉะนั้น มัวเมาในวัยของตน มัวเมาในความไม่มีโรค นึกว่าเราจะมีกำลังวังชาอยู่อย่างนั้น เลยเกิดความประมาท ไม่ได้ระลึก ถึงธรรม ที่เราจะต้องทำคุณงามความดี เมื่อเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเราก็จะได้หลัก จิตหลักใจพินิจพิจารณา เวลาภัยเกิดขึ้นจิตจะได้หนักแน่นมั่นคง จะได้หาทางแก้ไขให้ถูกต้อง คนที่ไม่ได้ พิจารณา เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่จะบังเกิดขึ้นในตัวของเราเองไม่ระมัดระวังในการไปการมาการอยู่การกินการใช้การฉอยการคบค้าสมาคมสถานที่ ที่ไม่ควรไป เลยมีไปที่ไหนก็โรคภัยไข้เจ็บติดต่อเนื่องกันเสียกำลังวังชาเสียเงินเสียทอง แทนที่จะใช้ผลประโยชน์นั่น เหมือนกับคนนอนหลับ เพราะฉะนั้นการภาวนาพุทโธผู้คนตื่น ที่นอนตื่นขึ้นมาเอาตื่นอยู่เสมอต้องรู้ เหตุการณ์ที่ยังไม่มาถึงตนเอง โรคภัยยังไม่ถึงตัวของเราเองเราก็ป้องกันไว้ก่อนหลีกเลี่ยงไว้ก่อนปฏิบัติรักษาตัวของเราก่อน เหมือนกับบุคคลผู้ตื่นเรามองเห็นไกล สิ่งใดเข้ามาก็เห็นเราก็ป้องกันไว้ได้ บุคคลผู้มัวเมาประมาทไม่มีการป้องกันตัวไม่มีการรักษาตัว ปล่อยตัวอย่างนั้น เวลาภัยเกิดขึ้นแล้วเลยเสียเปรียบแก่ข้าศึกช่วยตัวเองไม่ได้ เวลาตอนนั้น จึงรู้ภายหลังสายเสียแล้ว ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วจำนนต้องได้รับทุกข์ โดยจิตใจไม่ไม่อยากทุกข์ก็ต้องได้รับ ไม่อยากเป็นก็ต้องเป็นไม่อยากได้ก็ต้องได้ในสิ่งที่ไม่ดี ในสิ่งที่ให้ทุกข์เกิด นี่เรียกว่าเราไม่มีพุทโธเป็นที่พึ่งในทางใจ ประมาท ในชีวิต นึกว่าเรามีอายุยืนนาน นึกว่าเรา คอยอ้างการอ้างเวลาเท่านั้นก่อนจึงสร้างหลักสร้างฐานจึงทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หมดแต่เที่ยววันนั้นก่อนวันนี้ก่อน แก้ตัวอยู่เรื่อยไปเพลิดเพลินที่ไหนก็ไปที่นั่นเล่นที่ไหนก็ไปที่นั่น เลยไม่ได้ระลึก นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่ หลับ ผู้ที่หลงไหลมัวเมาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในโผฏฐัพพะ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่ลืมตัวทั้งนั้นเป็นเรียกว่าเป็นผู้หลับทั้งนั้น ผู้ไม่ตื่น ถึงแม้ว่าเดินอยู่นั่งอยู่ไปอยู่ก็ตามชื่อว่าเป็นผู้หลับ เพราะไม่รู้ตัว บุคคลผู้รู้ตัวมีพุทโธมาระลึกรู้ตัวชื่อว่าเป็นผู้ตื่น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย มาระลึกพุทโธพุทโธเป็นผู้ตื่น ออกจากหลับเสียเถิด ให้เป็นคนตื่นเสียเถิด ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสดีแล้ว ควรกันควรพากันมาตั้งใจ ศึกษาหาความรู้ ให้ถูกต้องแล้วประพฤติปฏิบัติเป็นเครื่องดำเนินชีวิตของเราให้ ได้ถึงซึ่งความสุขความเจริญ ทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะพระธรรมเท่านั้นชี้ช่องทางให้เราทั้งหลายออกจากทุกข์เรียกว่านิยานิกธรรม สามารถนำบุคคลให้ ออกจากทุกข์ได้ให้ได้ถึงความสุขที่แท้จริง เราทั้งหลายที่ได้รับความสุขเล็กๆน้อยๆอาศัยการอยู่การกินอาศัยการหลับการนอนอาศัย ความ รู้ความเห็นที่ชอบเนื้อพึงใจเหล่านี้ ความสุขเหล่านี้ไม่ควรยึดมั่น ไม่ควรสำคัญว่าเราได้ความสุขแล้ว ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นความสุขที่แท้จริง คนเรา ทำไมถึงดิ้นรนทำไมถึงเดือดร้อนทำไมจึงทะเลาะกันทำไมถึงผิดกัน ทำไมถึงฟ้องร้องกัน ทำไมถึงสร้างความดีไม่ได้ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความสุขเราก็ควรทำแต่ความดี ไม่ควรทำความชั่ว เพราะสิ่งเหล่านี้บีบบังคับให้เราทุกข์ให้เรา อยากให้เราหิวให้เราโหย ผลที่สุดอดรนทนไม่ได้ก็ต้องทำความชั่วทำความไม่ดี สร้างปัญหาเรื่องราวขึ้นมายิ่งทุกข์เพิ่มขึ้นมาอีก นั่น ถ้าโลกนี้มีความสุข อย่างแท้จริงแล้ว คนในโลกนี้ก็อย่าวุ่นวายอย่าเดือดร้อน นะเพราะฉะนั้นจึงว่าความสุขในโลกนี้ถ้าเราไม่รู้จัก ถ้าเราไปยึดมั่น จริงๆแล้วเราจะเสียใจภายหลัง เพราะมันไม่สมประสงค์ไม่มีอะไรสมประสงค์ทุกอย่าง แม้แต่ในตัวของเรานี่ก็ยังไม่เป็นไปตามความต้องการ ขอให้รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าเป็นอย่างนั้นเลยก็ขอไม่ได้ ขอให้ร่างกายของเรามีรูปร่างอย่างนั้นมีสีสันอย่างนั้น ให้มีกลิ่นอย่างนั้นให้ดำรงทรงอยู่อย่างนั้น ขอได้เมื่อไหร่ ได้ตามความต้องการของเราเมื่อไหร่ มันก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมดา เพราะฉะนั้นเรามาศึกษารู้ จากธรรมดา ตามความเป็นจริงแล้วเราไม่ยึดมั่นไม่หลง เรายอมให้มันเป็นแล้วมันไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ทุกข์พระองค์มารู้ธรรมดา ตามความเป็นจริง เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ถึงเวลาแก่พระองค์ก็ไม่ทุกข์ เกิดมาแล้วพระองค์ก็รู้ว่าเจ็บพระองค์ก็เตรียมใจไว้ให้ดี ไม่ให้หลงความเจ็บเหล่านั้นพระองค์ก็ไม่เจ็บ ถึงแม้ว่า จะมีโรคภัยธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไปพระองค์ก็ไม่ทุกข์เพราะโรค พระองค์ไม่ทุกข์เพราะความแก่ ถึงเวลาตายใครๆก็ตายด้วยกันทั้งนั้น แต่พระพุทธเจ้านั่นพระองค์นิพพานเพราะพระองค์ไม่ทุกข์พระองค์ไปด้วยความสงบ พระองค์ปล่อยวางพระองค์ไม่มียึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นพุทโธจึงเป็นผู้ตื่นเพราะพระองค์รู้ ส่วนนอกนั้นมีแต่ทุกข์ร้องห่มร้องไห้คิดถึงกันห่วงใย ผู้ตายก็เสียใจผู้อยู่ก็เสียใจที่จากกันไปนั่นมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นและเพราะอะไรเหมือนกับคนนอนหลับ มีคนที่มาเอาของไปหมดเวลานี้เสียใจภายหลังรู้ภายหลังไม่มีประโยชน์ มันเป็นอย่างนั้นสายเสียแล้ว บุคคลผู้ตื่นไม่หลับนั่นมี การรักษาตัวปกป้องใครจะ รู้จักเลือกสิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดี สามารถทำความสุขความเจริญแก่ตนของตนได้เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมาภาวนาพุทโธให้เป็นผู้ตื่น อย่าเป็นคนหลับ อย่าตื่นเหมือนกับกระต่ายตื่นมาตูมใช้ไม่ได้ อันนั้น ก็เรียกว่ายังเป็นผู้หลับอยู่ เพราะมันหลับหลงไหลอยู่ ความหลงอยู่ที่ใดนั่นชื่อว่าเป็นคนหลับ โดยในทางธรรม ไม่ใช่หลับแบบโลก เขา หลับตาไม่รู้ตัวจริงๆอย่างนั้นจึงว่าหลับ แต่ในทางธรรมนั้นบุคคลผู้ประมาทปล่อยตัวมัวเมาเลินเล่อ ประมาทในวัยประมาทในความไม่มีโรคประมาทในชีวิตประมาทในวัตถุในความมีความได้ในวัตถุของตนเอง เราหารู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเราทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เราได้ดีเพราะเรากระทำความดี คนที่ตกทุกข์ได้ยากก็เพราะทำความ ไม่ดีมาแต่ก่อนคนที่มีอายุยืนก็เพราะเป็นผู้รักษาศีลไม่เบียดเบียนสัตว์แต่ก่อนนะเป็นไปตามกรรมอย่างนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็อยากอายุยืนเราก็ต้องรักษาศีล อยากมีโภคสมบัติก็ต้องทำบุญให้ทานอย่าลักขโมยโกงเอาของสมบัติของผู้อื่นมีจิตเพื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลผู้อื่น เป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ อยากเป็นคน มีผิวพรรณผ่องสดใสก็เป็นผู้รักษาศีล ให้หมดจดสะอาดบริสุทธิ์ในสีเลนะสุขติยันติ ได้ความสุข สีเลนะโภคสัมปดาได้โภคสมบัติเป็นคนไม่จน ถ้าได้เพราะการรักษาศีลเพราะได้เพราะความบุญกุศลที่เราปฏิบัติอยากได้มีสติปัญญาก็ภาวนาเจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา ที่เราทั้งหลายมาอบรมภาวนาอยู่นี่แหละ ชื่อว่าเรามาอบรมจิตใจให้มีสติปัญญาจะได้เป็นที่พึ่งทางจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายยินดีในการภาวนาปฏิบัติอยู่เสมอๆความสุขความเจริญก็จะบังเกิดขึ้นสำหรับเราผู้ปฏิบัติผู้มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสตั้งใจปฏิบัติจริง บุคคลผู้ปฏิบัติจริงเท่านั้นจะได้สำเร็จได้ถึงความจริง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บรรลุธรรมเพราะการพูดอย่างเดียว เพราะการไม่ปฏิบัติ พระองค์อาศัยการปฏิบัติจริงๆ เมื่อพระองค์ยังไม่รู้พระองค์ก็ไม่สอนใครปฏิบัติแต่เฉพาะพระองค์เอง พิจารณาศึกษาหาความรู้จนจิตมีกำลังรู้ความฉลาดความสามารถจนพระองค์ได้เข้าถึงพุทโธตื่นเต็มที่ พระองค์ตื่นตากว้างเห็นไกลกว่าเราอีกไม่ใช่เห็นเฉพาะในปัจจุบันในชาตินี้พระองค์ยังตื่นเห็นอนาคต ด้วยเห็นอดีตที่ผ่านมาแล้วด้วย อดีตที่ผ่านมาแล้วพระองค์ยังมองเห็นได้ไกลกว่าเรา เพราะการตื่นของพระองค์เป็นตื่นผู้วิเศษตื่นด้วยธรรม สมาธิสมาบัติด้วยปัญญาสัพพัญญุสัพพัญญุตญาณของพระองค์ ที่ มีกำลังมากที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพึงเป็นผู้ตื่น อย่าเป็นผู้หลับเมื่อพระพุทธเจ้าของเราพระองค์เป็นผู้ตื่นแล้ว เราพูดพุทธบริษัทก็ควรตื่นตามพระองค์ เป็นคนอย่าประมาทพยายามสร้างความดีอยู่ที่ไหนก็ระลึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลา ด้วยอำนาจแห่งความดีนี่แหละจะทำให้เราไม่มีเวรไม่มีภัย ทำให้เราได้ซึ่งความสุขความเจริญ บรรยายธรรมอบรมมาในวันนี้ จะยุติเพียงเท่านี้ก่อนตั้งใจภาวนา อบรมจิตใจอย่าให้หลับ ให้พุทโธพุทโธรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่รู้อะไรก็รู้พุทโธเท่านั้นก็พอละ ความสุขอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาก ถ้ามันอยู่ตรงนั้นได้จริงๆตั้งมั่นแน่วแน่ ความสุขอยู่ตรงนั้นแหละ ที่พึ่งอยู่ตรงนั้นแหละ เราทั้งหลายพยายามรักษา